รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็อยู่ด้วยกันในบ้านมานานแค่ไหน สุขทุกข์เดือดร้อนอะไรแต่ใจเรารู้ดี มันคงเป็นธรรมดาปัญหามันต้องมีทุกเรื่องทั้งร้ายและดีอยู่ที่เราช่วยกัน ก็คงจะดีถ้ามีกฎเกณฑ์เอาไว้ กฎเกณฑ์ที่ทุกคนไทยจะใช้ไปแสนนาน และประชาชนมามีส่วนร่วมด้วยช่วยกันเพราะทุกๆเรื่องสำคัญก็มันเรื่องของเราได้เวลาที่เราทุกคนสร้างกฎขึ้นใหม่ให้เป็นรัฐธรรมนูญของเรา ผ่านไปแล้วคืนวันเลวร้ายปล่อยให้เป็นเรื่องเก่าวันนี้พวกเราเริ่มใหม่ อยากมีรัฐธรรมนูญที่เป็นของเราวาดความฝันด้วยมือพวกเราร่วมใจ อนาคตไม่ใช่ความฝันวันนี้เราเลือกได้มาร่วมสร้างใหม่ด้วยกัน ก็อยู่ด้วยกันในบ้านมานานแค่ไหน สุขทุกข์เดือดร้อนอะไรแต่ใจเรารู้ดี มันคงเป็นธรรมดาปัญหามันต้องมีทุกเรื่องทั้งร้ายและดีอยู่ที่เราช่วยกัน ก็คงจะดีถ้ามีกฎเกณฑ์เอาไว้ กฎเกณฑ์ที่ทุกคนไทยจะใช้ไปแสนนาน และประชาชนมามีส่วนร่วมด้วยช่วยกัน เพราะทุกๆเรื่องสำคัญก็มันเรื่องของเราได้เวลาที่เราทุกคนสร้างกฎขึ้นใหม่ให้เป็นรัฐธรรมนูญของเรา ผ่านไปแล้วคืนวันเลวร้ายปล่อยให้เป็นเรื่องเก่าวันนี้พวกเราเริ่มใหม่ อยากมีรัฐธรรมนูญที่เป็นของเราวาดความฝันด้วยมือพวกเราร่วมใจ อนาคตไม่ใช่ความฝันวันนี้เราเลือกได้มาร่วมสร้างใหม่ด้วยกัน ได้เวลาที่เราทุกคนสร้างกฎขึ้นใหม่ให้เป็นรัฐธรรมนูญของเรา ผ่านไปแล้วคืนวันเลวร้ายปล่อยให้เป็นเรื่องเก่าวันนี้พวกเราเริ่มใหม่ อยากมีรัฐธรรมนูญที่เป็นของเราวาดความฝันด้วยมือพวกเราร่วมใจ อนาคตไม่ใช่ความฝันวันนี้เราเลือกได้มาร่วมสร้างใหม่ด้วยกัน ก็อยู่ด้วยกันในบ้านมานานแค่ไหน สุขทุกข์เดือดร้อนอะไรแต่ใจเรารู้ดี มันคงเป็นธรรมดาปัญหามันต้องมี ทุกเรื่องทั้งร้ายและดีอยู่ที่เราช่วยกัน ก็คงจะดีถ้ามีกฎเกณฑ์เอาไว้ กฎเกณฑ์ที่ทุกคนไทยจะใช้ไปแสนนาน และประชาชนมามีส่วนร่วมด้วยช่วยกันเพราะทุกๆเรื่องสำคัญก็มันเรื่องของเรา
ร่วมคิดฝันช่วยกันสร้างสรรค์พัฒนาไม่ทำแล้วฉันก็ไม่ว่าแต่ถ้าทำแล้วมีกำไร ถามจริงจริงอบรมแล้วทิ้งทำไม จะได้ไหม กิจการเผยแพร่พัฒนา ไทยทั่วทิศติดอาวุธทางปัญญา คนดีมีการศึกษาจะนำพาให้เราก้าวไกลปรบมือแล้วกันแล้ว
ใช้ไปแสนนาน และประชาชนมามีส่วนร่วมด้วยช่วยกันเพราะทุกๆเรื่องสำคัญก็มันเรื่องของเราได้เวลาที่เราทุกคนสร้างกฎขึ้นใหม่ให้เป็นรัฐธรรมนูญของเรา ผ่านไปแล้วคืนวันเลวร้ายปล่อยให้เป็นเรื่องเก่าวันนี้พวกเราเริ่มใหม่ อยากมีรัฐธรรมนูญที่เป็นของเราวาดความฝันด้วยมือพวกเราร่วมใจ อนาคตไม่ใช่ความฝันวันนี้เราเลือกได้มาร่วมสร้างใหม่ด้วยกัน ได้เวลาที่เราทุกคนสร้างกฎขึ้นใหม่ให้เป็นรัฐธรรมนูญของเรา ผ่านไปแล้วคืนวันเลวร้ายปล่อยให้เป็นเรื่องเก่าวันนี้พวกเราเริ่มใหม่ อยากมีรัฐธรรมนูญที่เป็นของเราวาดความฝันด้วยมือพวกเราร่วมใจ อนาคตไม่ใช่ความฝันวันนี้เราเลือกได้มาร่วมสร้างใหม่ด้วยกัน
โยกนิดหนึ่งครับ ไม่ได้เกิดบ่อยภาพนี้นะครับเราจงใจให้เกิดเพื่อความรักความสามัคคีคนในชาตินะครับขอให้ทุกท่านรักกันทำอะไรที่ท่านต้องอยู่นะครับ ก่อนจากกันขอสัญญา ฝากท่านเดินครับนั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดีฝากทุกท่านเลยนะครับชาติบ้านเมืองต้องการความรู้ความสามารถของทุกท่านนะครับ วันนี้ได้สัมผัสมือทุกท่านเลยนะครับนะ โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เพียงไหน น้องกายยิ้มสู้กันตา ร้อยรักดวงใจ ในตอนนี้นะครับนะ โอกาสแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับครั้งที่สองแบบนี้ก็จะไม่ใช่แบบนี้นะขับเคลื่อนการเมืองเพื่อขับเคลื่อนสังคมขอทุกท่านนะครับด้วยความสุขนะครับแล้วเราจะพบกันครับขออนุญาตทุกท่านสวัสดีแค่นี้ครับสวัสดีครับ
เรา เชื่อมั่นว่า ผู้ที่เขารับการอบรมเขามีความรู้มีความเข้าใจนะครับ ในเรื่องการปกครองแบบประชาธิปไตยว่าทิศทางการปกครองแบบประชาธิปไตยที่แท้จริงแล้วก็ เป็นทิศทางที่ แม่น้ำทั้ง5สายกำลังช่วยกัน สร้างให้เกิดขึ้นเป็นจริงใน ระบบการเมืองของประเทศเนี่ยนะครับเมื่อผู้เข้ารับการอบรมมีความเข้าใจแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถนำไปเผยแพร่ต่อนะครับ ใน สังคมของเขาตั้งแต่สังคมระดับเล็กๆไปถึงสังคมระดับกว้างนะครับเริ่มตั้งแต่ในภายในครอบครัวในชุมชนนะครับของตัวเองนะครับในหมู่บ้านของตัวเอง ความคิดต่างๆเหล่านี้ เมื่อได้ถูก แพร่กระจายออกไปในวงกว้างเนี่ยจะมีผลนะครับต่อการที่เราจะพัฒนาการปกครองของประเทศไทยให้มีความเข้มแข็งและก็ให้มีความยั่งยืน เราตั้งความหวังว่าการแก้ไขปัญหาให้บ้านเมืองครั้งนี้เนี่ย เราจะต้องทำให้การเมืองของประเทศไทยเนี่ย เป็นการเมืองที่มีความเข้มแข็งและมีความยั่งยืนอย่างแท้จริงนะ ไม่เช่นนั้นประเทศไทยก็จะไม่หลุดพ้นออกจากวงจรเก่าๆนะครับเราไม่ต้องการให้ประเทศไทยมาเดินซ้ำรอยกับบริษัทเดิมๆอีกเพราะฉะนั้น การที่เราจะต้องช่วยกันสร้างตั้งแต่ความเข้าใจในทิศทางถูกต้องแล้วหลังจากนั้นเนี่ย บรรดาผู้ที่ผ่านการอบรม ถ้าท่านเข้าสู่วงการเมืองไม่ว่าจะเป็นการเมืองระดับท้องถิ่นหรือการเมืองระดับชาติก็ตาม ความรู้ความเข้าใจเหล่านี้ก็จะติดตัวเขาต่อไปในการที่จะเป็นตัวอย่าง ที่จะเป็นนักการเมืองที่ดีต่อไปในอนาคตได้ด้วยนะครับเรามุ่งหวังอย่างนั้น
ผมพันจ่าเอกนิทัศน์รอดคล้ายปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบางนางลี่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม สิ่งที่ผมได้รับจากโครงการนี้ก็คือ อันดับแรกผมได้รับรู้บทบาทหน้าที่ของสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.นะครับ มีบทบาทหน้าที่แทนสภาผู้แทนราษฎร แทนวุฒิสภาและรัฐสภา ซึ่งเป็นบทบาทหน้าที่ที่มีความสำคัญ 2 ผมได้รับรู้ความคืบหน้าของการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมได้เห็นถึงความตั้งใจของรัฐบาลสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ตลอดจนคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่มีความตั้งใจจะให้รัฐธรรมนูญออกมาอย่างมีคุณภาพ ผมจะนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลหมู่บ้าน โดยผ่านหนังหอกระจายข่าวและการจัดประชาคม สิ่งที่ผมประทับใจในการจัดอบรมในครั้งนี้ก็คือ เห็นความจริงใจของสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่ให้ความสำคัญกับผู้นำท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารครูอาจารย์กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนผู้นำศิลปินพื้นบ้าน และ เจ้าหน้าที่ของ สภานิติบัญญัติแห่งชาติที่ให้ความเป็นกันเองและดูแลพวกเราอย่างดีเป็นต้นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับผมรังสรรค์นะครับเจียรนัยนะครับเป็นตัวแทนจาก จังหวัดสมุทรสาครนะครับแล้วก็ตำแหน่งนายกเทศมนตรีครับตำบลท่าจีนครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ สิ่งที่นะครับเราได้มากันในวันนี้ก็ต้องถือว่านะครับ เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับเนื่องจากว่าเราจะได้ทราบถึงนะครับแนวคิดนะครับของรัฐบาลรวมทั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับที่จะ ขับเคลื่อนในเรื่องของการปฏิรูปประเทศนะครับว่า ในส่วนนี้นะครับท่านจะวางกฎหมายที่จะใช้กับคนทั้งประเทศไว้อย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องถือว่า มีความสำคัญนะครับแล้วก็พวกเราในฐานะที่เป็นผู้บริหารท้องถิ่นรวมทั้ง อีกหลายๆภาคส่วนที่มาร่วมกันในวันนี้เนี่ยก็จะได้รับรู้รับฟังนะครับแล้วก็นำไป ประชาสัมพันธ์บอกต่อให้นะครับในฐานะ ที่เป็นผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็ได้รับเชิญในฐานะวิทยากรบ้างนะครับก็จะได้เอาประเด็นต่างๆนะครับที่เป็นความรู้นะครับไปให้กับนักศิษย์นิสิตนักศึกษานะครับที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับเพราะว่าในส่วนของจังหวัดสมุทรสาครนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของประชากรที่ค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับแล้วก็มีหลายภาคส่วนที่อาจจะมีความเชื่อมโยงกันนะครับในเรื่องของการที่จะต้องใช้องค์ความรู้ในการที่จะไปพัฒนานะครับในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับรวมทั้งในเรื่องของสังคมนะครับที่ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ คือในส่วนความประทับใจนะครับก็ต้องกลับเรียนว่า ในฐานะที่เป็นส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็ รู้สึกประทับใจกับคณะกรรมการที่ได้จัดโครงการนะครับ เนื่องจาก พวกเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ห่างไกลในเรื่องของข้อมูลนะครับ เราก็รับฟังจากประเด็นปัญหาจากสื่อมวลชน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้มาในวันนี้ก็จะทำให้เรามีความชัดเจนนะครับ แล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องของสิทธิต่างๆนะครับ รวมทั้งประเด็นกฎหมายที่เราสงสัยนะครับ เราคิดว่าน่าจะเป็นการที่จะได้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งของเราด้วยในการที่จะนำเสนอฝากไปยังสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ ให้ได้รับรู้รับทราบถึงประเด็นที่เรามีความกังวลนะครับ มีความห่วงใย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะ เป็นการที่จะให้พวกเรานะครับได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ผมคิดว่า สภานิติบัญญัติแห่งชาติก็คงจะยินดีรับฟังนะครับในทุกๆประเด็นนะครับในทุกๆหัวข้อกับ พี่น้องที่มาร่วมในการที่จะ ร่วมโครงการในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณคณะจัดงานโครงการทั้งนี้ทั้งหมดนะครับที่มีส่วนร่วมในการให้เกิดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับผมประพังกรจันยงครับ ตัวแทนจาก สภาทนายความจังหวัดเพชรบุรีฮะตำแหน่งก็เป็นทนายความ อยู่ในจังหวัดเพชรบุรี ก็รู้สึก นะครับที่ได้มาร่วมกระบวนการในการอบรมผู้นำประชาธิปไตยในวันนี้ก็ได้รับความรู้นะครับว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรกันบ้าง นอกจากการมีหน้าที่ทำอะไรแล้วเนี่ยก็ยังได้รับว่าเขาได้ทำอะไรไปได้แล้วบ้างนะครับ สิ่งเหล่านี้แหละฮะที่ประชาชนพวกเราเนี่ยไม่ค่อยได้รับรู้รับทราบกันว่า ในขณะที่ทางรัฐบาลแล้วก็ทางสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยได้ทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะครับแล้วก็ได้ผ่านกฎหมายหลายฉบับนะซึ่งมีความสำคัญกับประชาชนพี่น้องคนไทยเรานะครับ ก็ในส่วนของการที่ได้รับความรู้ในครั้งนี้นะฮะก็จะนำเอา สิ่งที่ได้รับเนี่ยฮะไปเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดเพชรบุรีนะครับโดยผ่านสภาทนายความจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยทำกระบวนการร่วมกับทนายความประจำอำเภอต่างๆนะครับก็คงจะลงพบปะประชาชนนะครับ และที่สำคัญก็คือในการเผยแพร่เรื่องการที่เราจะต้องลงมติรับร่างรัฐธรรมนูญนะครับที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนเนี่ย ไม่ทราบหรอกครับว่ากฎหมายเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วการที่จะให้ประชาชนไปนั่งอ่านนั้นนะก็คงจะเป็นสิ่งที่ยากนะครับเพราะว่าประชาชนแต่ละคนนั้นก็มีหน้าที่การงานนะครับ ข้อสำคัญคือเมื่ออ่านรัฐธรรมนูญแล้วรู้เรื่องหรือไม่นะฮะเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นทนายความเนี่ยก็คงจะต้องไปอธิบายตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเนี่ยให้ประชาชนนั้นให้ได้รับทราบและก็รับฟังนะครับ ในส่วนของความประทับใจนะฮะก็เมื่อวานนี้ได้ไปร่วมกระบวนการการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนที่อำเภอบ้านลาดนะฮะ ก็ได้เห็นท่านรองประธานสนชเนี่ย ท่านได้ให้โอกาสประชาชนเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะนั้นท่านไม่เคยปิดกั้นคำถามหรือแม้กระทั่งแทรกมาในระหว่างที่จะมีคำถามของอีกคนหนึ่งมีประชาชนอีกคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วก็ขึ้นมาถามที่ไมค์ แต่ท่านก็ยินดีที่จะให้ท่านประชาชนท่านนั้นถามแล้วก็ท่านก็ได้ตอบทุกประเด็นคำตอบสิ่งเหล่านี้นะฮะที่มีความสำคัญของประเทศมากยิ่งขึ้นเลยที่การที่ให้กระบวนการการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเนี่ยได้ร่วมการแสดงความคิดเห็นการแสดงออกได้พูดถึงปัญหาและความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับก็อันนี้ก็เป็นความประทับใจที่กระผมได้รับจากการอบรมในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ